ที่ มือสองข้างถือดอกบัว อัญเชิญพระอุรังคธาตุมาจากชมพูทวีป ตามประวัติตำนานพระเจ้าเรียบโลก ก็คือพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาณตรงนี้เขาเรียกว่าดอยกัปปนคีรี เรียกว่าภูกำพร้าเนินเขาเตี้ยๆก็ได้ตรัสกับ พระมหากัสสปะว่าเมื่อเราตถาคต ดับขันธ์ปรินิพพานแล้วก็ได้ อัญเชิญพระอุรังคธาตุมาบรรจุไว้ณตรงนี้ วันนั้นได้ เสด็จไปบิณฑบาต รอบๆบริเวณอาณาจักรศรีโคตบูรณ์ที่เรานั่งอยู่เป็นอาณาจักรศรีโคตบูรณ์เดิม ก็ได้ไป ฉันภัตตาหารเช้าที่ ฝั่งลาว ทีนี้พุทธศาสนิกชน ก็ได้สร้างพระธาตุ ที่ประเทศลาว ก็เรียกว่าพระธาตุอิงหังพระธาตุอิงหังมีที่มาที่ไปคือพระองค์นั่งฉันพิงต้นรังอยู่ คนลาวเลยก็เลยสร้าง พระธาตุอิงหัง ความ ที่พระองค์นั่งฉันภัตตาหาร องค์พระธาตุพนมสร้างตั้งแต่พ.ศ. 8 กว้าง 8 วายาว 8 วาที่เป็นอิฐสีแดงๆแต่แรกเริ่มเดิมที หลังจากนั้นได้ต่อเติมขึ้นเรื่อยๆปีพุทธศักราช 2233 หลวงปู่ราชครูหลวงพลสเม็กหลวงปู่ขี้หอม ได้ อพยพชาวลาวชาวเวียงจันทร์ 3,000 ครอบครัวมาทางผ่านหนองคายมาทาง นครพนมและขึ้นท่าด่านที่ท่าพนม จากนี้500 เมตร น้ำโขง แต่ในมาบูรณะองค์พระธาตุพนมต่อเติมจาก เดิมจนถึง57 เมตร และองค์พระธาตุพนม ได้พังทลายลง 11 สิงหา 2518 เวลา 19:38 น.แล้วก็หลังจากนั้น ได้ขุดค้นซากปรักหักพัง ตามอุรังคนิทานได้กล่าวว่าพระอุรังคธาตุที่บรรจุอยู่ในองค์พระธาตุนั้นมี8องค์ เมื่อ ขุดค้นซากปรักหักพังเสร็จแล้วก็ได้พบพระอุรังคธาตุมี8องค์ เท่า เม็ดข้าวสาร สีขาวดังดอกพิกุล ฉะนั้นรอบๆจะมีดอกพิกุลต้นพิกุลรอบๆสีขาวดังดอกพิกุลมี8องค์ แล้วก็ได้สร้างองค์พระธาตุพนมขึ้นใหม่สร้าง ครอบฐานเดิม องค์พระธาตุพนมล้มทางทิศตะวันออก ทับพังวิหารหอพระแก้ว แต่ว่าเป็นที่น่าอัศจรรย์ก็คือองค์พระประธานไม่ได้รับความเสียหาย หลังคาฝาผนังเสียหายหมด แต่องค์พระประธานยังคงอยู่ ทางคณะกรรมการเจ้าหน้าที่กรมศิลป์ก็ได้ มีมติว่า คงประดิษฐานฐาน พระวิหารหอพระแก้ว และก็องค์พระประธานไว้ ได้สร้างองค์พระธาตุพนมขึ้นใหม่ โดยได้รับบริจาคจตุปัจจัยจาก ชาวไทยสูง 57 เมตรเท่าเดิม แต่ลวดลาย ก็เหมือนเดิมอาจจะผิดเพี้ยนบ้างนิดหน่อย เพราะว่า อิฐสีแดงๆที่สร้างตั้งแต่พ.ศ. 8 บางก้อนก็หัก เสียหายไม่สามารถที่จะมาปฏิปต่อได้ ฉะนั้นจะมองเห็นเป็นอิฐสีแดงๆ เป็นอิฐใหม่บ้างเก่าบ้าง อยู่ที่ว่ากว้าง8 วายาว8 วา สูง8 วา องค์ พระธาตุพนมที่บรรจุพระอุรังคธาตุสูงจากพื้นที่เรานั่งถึงตรงที่ประดิษฐานพระอุรังคธาตุ14 เมตร อยู่ตรงเอวขันองค์พระธาตุพนม โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาอัญเชิญพระอุรังคธาตุบรรจุไว้ข้างใน แล้วก็มีพิธีเฉลิมฉลอง ขึ้น8 ค่ำเดือน 3 ทุกปี จะมีพิธีเฉลิมฉลอง จัดเป็นงานนมัสการพระธาตุพนม อันนี้ก็เป็นประวัติพระธาตุพนมคร่าวๆ ฉะนั้นองค์พระธาตุพนม แล้วก็พระธาตุที่วัดเกตุมขอเรียกสั้นๆนะเนาะ มีความศักดิ์สิทธิ์เขตขลังก็คือได้บรรจุพระอุรังคธาตุ พระบรมสารีริกธาตุไว้ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้กราบได้ไหว้ สาธุชนทั้งหลายที่ได้มาวันนี้ไม่ได้มาก็ดีร่วมบริจาคฝากมาก็ดี ถือว่าได้มาร่วม บำรุงพัฒนาบำรุงวัดพัฒนาวัดบำรุงองค์พระธาตุพนม ขออาอ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยบารมีธรรมของพระบรมสารีริกธาตุ บารมีขององค์พระธาตุพนม บารมีของพระธาตุ ที่
ยังค่ะยังค่ะจะไป น้ำก่อนค่ะ ใหญ่ยังค่ะยังค่ะจะไป
คนหมอผมไม่เคย แก้ว
น้ำก่อนค่ะ
ให้เดินขึ้น หนึ่งสองสามขึ้นเลยป้าไม่วิ่งหรอกเขาแค่เดินขึ้นมาสิ
ข้างบนก็มีหลานพลาดนะ
มี
เขาบอกว่าเดี๋ยวความสูงสุดเขาบอกยังไม่ถึงเลย
ขึ้นแล้ว เกือบแล้วอีก10 นาทีอ่ะ ความสุขความเจริญรุ่งเรืองร่มเย็นเนาะ